สวัสดีค่ะ คลิปนี้พิกุลก็ นะคะ จะพาเพื่อนๆมาถักเสื้อลายตารางนะคะ ที่มีคอเป็นระบายแล้วก็ ระบายตรงแขนเสื้อแล้วก็ตัว ชายเสื้อนะคะ อุปกรณ์ที่พิกุลจะพาถักวันนี้นะคะ แล้วก็มาแนะนำอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ก็จะมี สายวัดนะคะ สายวัด แล้วก็จะมีเข็มนะคะ พิกุลใช้ขนาดหัวเข็มนะคะ 1.25 มิลนะคะ 1.25 มิลนะคะ ก็แล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆนะคะ ที่ใช้กับตัว ไหมที่พิกุลถักหรือเพื่อนๆถักนะคะ แล้วก็จะมีกรรไกรนะคะ มีเข็มนะคะสำหรับเก็บปลายไหม แล้วก็ มีตัวมาร์กนะคะ วันนี้พิกุลก็จะ พาเพื่อนๆนะคะ ถักเสื้อลายตาราง อันนี้จะเป็นไหมนะคะพิกุลที่พิกุลจะมาใช้สอน นะคะ ถักเป็นตัวอย่างนะคะ เสื้อลายตารางนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นชิ้นหน้านะคะ ที่พิกุลถัก เสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะถักทั้งหมดนะคะ 32 แถวนะคะ พอเราได้ครบ 32 แถวเสร็จแล้วนะคะ เราถึงจะมาลดตัวช่วงคอเสื้อนะคะ เราถึงจะมาลดช่วงคอเสื้อด้านซ้ายด้านขวากันนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้พิกุลใช้ไหมเส้น นะคะ เบอร์ 16 นะคะ ตัวนี้ใช้ไหมเส้นเบอร์ 16 นะคะ เพื่อนๆจะใช้ 20 20 อ้วนหรือว่า 18 ได้หมดนะคะ แล้วก็ เข็มก็ปรับใช้ตามนะคะ ที่เพื่อนๆถนัดกันเลยนะคะ อันนี้พิกุลใช้ โปรซอฟนะคะ เส้น 18 นะคะ มา พาเพื่อนๆถักนะคะ ถักเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ พิกุลจะสอนนะคะ ถักเป็นตัวอย่างนะคะ ขึ้นตัวอย่างให้ดูกันก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะถักโซ่นะคะ ให้ได้ตามความยาวที่ เพื่อนๆต้องการนะคะ สมมติว่าเพื่อนๆนะคะ ถักรอบอก 36 นะคะ เพื่อนๆก็ถักโซ่ให้ได้ความยาวทั้งหมดนะคะ 18 นิ้วนะคะ หน้าหลัง 18 นิ้วนะคะ เพื่อนๆก็ถักโซ่เผื่อ 19 หรือว่า 20 นิ้วก็ได้นะคะ เวลาเราขึ้นลายปุ๊บ โซ่ของเรามันก็จะหดตัวหรือหย่อนเข้ามานะคะ ไม่จำเป็นต้องถักโซ่เป๊ะๆก็ได้นะคะ ขาดเหลือเราสามารถดึงโซ่ออกได้นะคะ แล้วก็มาเริ่มถักโซ่กันเลยนะคะ แล้วก็คล้องโซ่นะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่นะคะ ให้ได้ตามความยาวที่เพื่อนๆต้องการนะคะ ค่ะสมมติว่าเราถักนะคะโซ่ได้ตามความยาวที่ เพื่อนๆต้องการนะคะ สมมติว่าเราได้ความยาวที่เพื่อนๆต้องการนะคะเราก็ จับ ตัวโซ่นะคะ นับมานะคะนับโซ่มาย้อนกลับมา1 2 3นะคะเราใช้หัวโป้มือนะคะ จับตรงนี้ไว้นะคะแล้วก็ถักขึ้นไปนะคะถักโซ่ขึ้นไป6โซ่นะคะ1 2 3 4 5 6นะคะ แล้วก็ พันหัวเข็มนะคะ พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ ลงบนหลักโซ่ที่3ที่เราใช้ หัวนิ้วมือนะคะ กดไว้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็โซ่2พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็นับมา1 2 3นะคะลงโซ่หลักที่3ปลดทีละ2นะคะ ขั้นด้วยโซ่2พันหัวเข็ม2ครั้ง1 2 3นะคะลงหลักที่3นี่นะคะ เราจะได้ทั้งหมด3ช่องแบบนี้นะคะต่อไปแล้วก็จะมาขึ้น ลายปุ่งนะคะ ไม่ใช่สิคะเราจะมาขึ้นลายทึบนะคะลายทึบนะคะพันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ ทำพอ2คอนะคะ หลักที่1นะคะ ตรงโซ่1เลยนะคะ พันหัวเข็ม2ครั้งพอ2คอหลักที่2แล้วก็ หลักที่3นะคะ แบบนี้นะคะ รวมหลักนี้นะคะจะเป็น4หลักนะคะแล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะ โซ่2แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งแล้วก็จะเว้น1นะคะเว้น1เว้น2นะคะ ลงหลักที่3แบบนี้นะคะ เราจะทำลายปุ่งแบบนี้นะคะ3ช่องนะคะ1 2 3โซ่2นะคะ เว้น2หลักลงหลักที่3นะคะ ก็โซ่2เว้น2หลักเว้น2ห่วงนะคะ2โซ่1 2ลงโซ่ที่2ที่3นะคะ แบบนี้นะคะเราก็จะทำแบบนี้นะคะสลับไปเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูพอเราได้3ช่องแบบนี้เราก็จะทำลายทึบแบบนี้นะคะ4หลักนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะทำจนถึงนะคะหลักสุดท้ายตรงนี้เลยนะคะ ค่ะสมมติว่าเราถักมาถึงช่วงสุดท้ายของแถวนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้เราก็จะเป็นลายโป่งช่องสุดท้ายนะคะแล้วก็พันหัวเข็มนะคะ2แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะ หลักด้านหน้านะคะกับหลักด้านหลังก็จะเหมือนกันนะคะพอเราถักมาถึงช่วงสุดท้ายนะคะเราก็จะขึ้นโซ่6นะคะเราจะขึ้นแถวที่2 1 2 3 4 5 6นะคะพอเราได้โซ่6เสร็จแล้วนะคะแล้วก็พลิกชิ้นงานนะคะ พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะทำพอ1คอนะคะ ลงในหลักนะคะหลักตัวนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำลายโป่งนะคะ แล้วก็โซ่2พันหัวเข็มนะคะ ทำพอ2คอในหลักถัดไปนะคะ แล้วก็โซ่2พันหัวเข็มพอ1คอตรงหลักนี้นะคะ โซ่2นะคะเราจะเว้น2หลักนะคะลงหลักสุดท้าย แล้วก็จะทำแบบนี้นะคะ เราจะทำลายโป่งแบบนี้นะคะ3แถวนะคะ เหมือนกับชิ้นงานตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ แถวแรกนะคะ แถวแรกนี้คือแถวแรกนะคะแถวที่2ที่3ที่4นะคะเราจะทำลายโป่งแบบนี้4แถวนะคะพอแถวที่5เราถึงจะมา ขึ้นมานะคะมีลายทึบตรงนี้นะคะก็ให้เพื่อนๆถักลายโป่งนะคะให้ครบทั้ง3แถวนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเจอแถวที่5กันนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็ถักนะคะลายโป่งนะคะจบแถวที่3ของเรานะคะแถวที่4นะคะ ลายโป่งของเราจะถัก3แถวแบบนี้นะคะแล้วก็จะมาถึงหลักสุดท้ายแล้วก็ขึ้นโซ่2แล้วก็พันหัวเข็มนะคะทำพอ1คอลงตรงหลักที่3นะคะ โซ่ที่3 ปลดทีละ2แบบนี้นะคะต่อไปแล้วก็ขึ้นโซ่6 2 3 4 5 6นะคะ แถวที่5ของเรานะคะคือแถวนี้นะคะ เราจะทำลายโป่ง1แถวนะคะ1ช่องนะคะไม่ใช่1แถวเราจะทำลายโป่ง1ช่องนะคะช่องที่2แล้วก็จะทำลายทึบนะคะทำพอ2คอนะคะ ทั้งหมด4หลักนะคะพอเราได้โซ่6เสร็จแล้วก็พันหัวเข็มนะคะ พันหัวเข็ม2ครั้งทำพอ2คอในหลักถัดไปนะคะแล้วก็ ปลดทีละ2แบบนี้นะคะ พันหัวเข็มนะคะ ทำพอ1 2คอนะคะลงในช่องนี้นะคะ2หลัก แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้ง ลงตรงช่องเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปก็หลักสุดท้ายนะคะ ลงตรงนี้นะคะตรงหลักนี้นะคะ แบบนี้นะคะแถวนี้นะคะแถวแรกเราจะทำลายโป่งนะคะ ช่องแบบนี้3ช่องแล้วก็เป็นช่องทึบนะคะ พอเราทำลายโป่ง3แถวเสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะมาทำ แถวที่5แล้วก็จะทำลายโป่ง1ช่องลายทึบถัก หลักถัดไปนะคะเราจะทำแบบนี้สลับกันไปนะคะพอเราทำแถวนี้เสร็จแล้วก็ทำลายโป่งนะคะลายโป่ง3แถวแล้วก็ จะมาเริ่มแถวนี้นะคะคือแถวถัดไปนะคะ ถักเหมือนแบบนี้นะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะคะ แถวนี้กับแถวนี้เราจะถักสลับกันนะคะแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะพอเราถัก แถวทึบเสร็จแล้วนะคะแถวนี้นะคะแล้วก็จะทำลายโป่ง3แถวแล้วก็จะทำลาย แถวต่อไปแบบนี้นะคะเราจะถักสลับไปนะคะจนให้ เพื่อนๆถักแบบนี้นะคะให้ครบทั้งหมดนะคะ32แถวนะคะ แถวที่32ก็จะเป็นลายโป่งนะคะลายโป่ง3แถวพอเราถักเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาลด คอเสื้อนะคะโดยแถวนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะถักแบบนี้สลับไปนะคะให้ได้ตามความยาว ที่เพื่อนๆต้องการนะคะ เพื่อนๆชอบความยาวเท่าไหร่นะคะก็ถักไปเลยนะคะแต่ว่าแถวสุดท้ายนะคะ ให้ได้แบบนี้นะคะให้เป็นลายโป่ง3แถวแบบนี้นะคะพอลดต้นคอเราจะลดแถวนี้นะคะ แถวนี้นะคะ เห็นไหมคะแถวนี้นะคะ แถวนี้เราจะลดต้นคอนะคะแถวที่33เราจะลดต้นคอนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะถักนะคะให้ได้ครบ32แถวหรือว่าตามความยาวที่เพื่อนๆต้องการนะคะเดี๋ยวเราคลิปหน้านะคะเราจะมาลด นะคะต้นคอกันนะคะ นี่นะคะลดตรงคอเสื้อกันนะคะ ค่ะก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ใครที่ไม่เข้าใจที่พิกุลสอนนะคะ ก็สามารถทัก คุยหลังบ้านได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอค่ะ